จากสภาพปัญหาที่ผ่านมานะครับ มีขยะ สองข้างทางนะครับ โดยเฉพาะคนในชุมชนเองนะครับ หรือว่าคนที่ขับรถผ่านมาผ่านไปนะครับ ได้มีการเขาเรียกว่าทิ้งขยะในพื้นที่สาธารณะ
อาจจะเป็นในส่วนของลูกบ้านเราหรือว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ ที่เขาโยนเข้าข้างทางอะนะคะบางทีคนก็ยังไม่มีความมีวินัยมากนัก
คือมาจาก ที่อื่นด้วยครับ เพราะว่าใน ละแวกใกล้เคียงมีตลาดนัด หรือบางที มันมีชุมชนที่หมู่บ้านอื่นเขาไม่มีที่ทิ้งขยะ เวลาเขาผ่านไปผ่านมาเขาอาจไม่รู้มีที่ทิ้งเขาก็เลยมาโยนไว้ข้างทาง มันก็เป็นภาระให้กับชุมชนที่ต้องมาตามเก็บตามอะไร
เป็นอะไรที่ ดูไม่ดีนะครับ ขยะสองข้างทาง มีทุกประเภทนะครับ มีทั้งขวดแก้วขวดน้ำมีทั้งแพมเพิร์สมีทั้ง ถุงพลาสติก มีทั้งแก้วกาแฟ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เยอะแยะไปหมด
เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ต่างๆ บางทีมันไม่ได้มีเฉพาะถุงพลาสติก หรือกระป๋องเบียร์บางทีอาจจะมีอย่างอื่น เช่นแมส ที่เราใช้แล้วเขาไม่ได้ใส่ถุงใส่อะไรมา ก็คือเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคได้ครับผม
เป็นขยะอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวก ขวดยาฆ่าแมลงนะคะ พวกกระป๋องสเปรย์พวกหลอดไฟอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่า มันเกิดแตกหรือว่า เด็กไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอันตรายบาดมือหรือว่าได้รับสารเคมีจากตรงนั้นนะคะ
ถ้าเรามีจิตสำนึกนะครับ ถนนทุกเส้นก็จะ สะอาดนะครับ เหมือนโครงการที่ชื่อว่าถนนเอี่ยมจ๋องนะครับ เพราะฉะนั้นจิตสำนึกเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ช่วยกันคัดแยกจัดการขยะด้วยตัวเองนะครับ